สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิชญาพร ทาริยชัย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนตะพานหินค่ะ อายุ 16 ปีค่ะ รางวัลที่ได้รับ รางวัลเยาวชนผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ที่มีความสามารถด้านการพูด การอ่าน การเขียน พุทธศักราช 2565 ค่ะ จุดเริ่มต้นมาจากการเขียนเรียงความค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงที่กำลังค้นหาตัวเองค่ะ ตอนนั้นเขียนเรียงความแล้วได้รางวัลชนะเลิศของระดับชั้น ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากทำต่อ จากนั้นก็ได้รับความกรุณาจากคุณครูในโรงเรียนค่ะ ช่วยฝึกสอนในทักษะการเขียน แล้วก็ได้รางวัลระดับประเทศรางวัลแรกตอนอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ สิ่งที่สังเกตตัวเองได้เลยก็คือมีความสุขแล้วก็สนุกทุกครั้งที่ได้ทำงานเขียนค่ะ ภาษาทุกภาษาค่ะ มีพลังของภาษา ภาษาไทยก็เช่นกันค่ะ เคยอ่านหนังสือแล้วมีความรู้สึกว่า คำหรือประโยคบางประโยคมันก็ติดอยู่ในหัว ว่านเชื่อว่านี่มันเป็นส่วนหนึ่งที่พลังของภาษาส่งผลกับเราค่ะ ซึ่ง ความสละสลวยของบทความ ความไพเราะของบทกลอนค่ะ มันเหมือนการวาดภาพด้วยตัวอักษร แล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมาผ่านตัวอักษรค่ะ ซึ่งว่านก็ได้รับแรงบันดาลใจว่าว่านอยากจะส่งต่อความคิดดีๆ ความรู้สึกดีๆ ผ่านตัวอักษร แล้วก็ให้ภาษาได้ส่งพลังของภาษาออกมาค่ะ ภาษาไทยค่ะ เป็นหัวใจของทุกวิชาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการจะเรียนรู้เริ่มต้นเรียนรู้อะไรภาษาของเราเนี่ยเป็นภาษาที่เป็นพื้นฐานค่ะ